สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ผมกุ๊กบางแค อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษอีกหนึ่ง อี พี อี พี นี้ผมนำพระสมเด็จวัดเกศไชโย พิมพ์หกชั้นอกตลอดนะฮะ ที่มีใบประกาศนียบัตรรับรองของทางสมาคมที่ออกไว้เมื่อร่วม สิบ ปีได้แล้วนะฮะ ตอนที่ สะสมพระมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราสามารถที่จะดูความเก่าแยกธรรมชาติได้นะครับ ผมก็นำพระไปส่งงานเซอร์นะฮะ งานเซอร์ของทางสมาคมที่พันทิพย์งามวงวานนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ร่วมร่วมสิบ สิบปีแล้วนะ สิบปีแล้ว เราดูพระนะฮะ ดูพระในความที่เราส่งงานประกวดด้วยนะฮะ ส่งงานประกวดด้วย แล้วก็เราอยากจะรู้ รู้ถึงความแท้มาตรฐานเหมือนกับว่าให้เราสบายใจแล้วก็เรามีองค์ครูที่จะศึกษาเนื้อหาโดยไม่หลงทาง ผมก็เลยต้องการที่จะพิสูจน์นะฮะ พิสูจน์ว่าพระที่เราเล่นหาหรือผมสะสมไว้เนี่ย ผมดูแท้คนเดียวหรือว่ามี คนอื่นดูแท้เหมือนกับผมด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเราดูพระแท้อยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องลำบากนะ ลำบากสำหรับการที่เราจะศึกษาพระ เพราะว่าถ้าเราแท้ ถ้าแท้นะ หลายๆคนก็ต้องดูแท้ด้วย ไม่ใช่ว่าเราคนเดียวนะ ก็ต้องดูแท้กันหลายๆคนนะครับ เอ่อผมกุ๊กบางแคนะฮะ ก็สะสมพระเครื่องมาร่วม ยี่สิบ ปีแล้วนะ สะสมเรื่อยมานะฮะ ด้วยอาชีพรับเหมาก็จะสะสมพระเครื่องมาตลอดนะฮะ เอ่อ เก็บเงินงวดสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นพระเครื่องอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วแต่ทางลูกค้าจะกรุณานะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นพระเครื่องแล้วก็สะสมเรื่อยมานะครับ ผมก็จะขออนุญาต เอ่อ เรามาดูพระกันเลยนะฮะ มาดูพระที่ ให้พี่ๆได้ดูใบประกาศกันไว้ก่อนนะฮะ <coughs> อันนี้จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะของสมาคมนะครับ เล่มนี้ก็สิบกว่าปีแล้วจริงๆมีหลายเล่มนะ แต่ผมเลือกที่จะนำเล่มนี้มาก่อนเลยนะฮะ เป็น เป็นใบที่ เอ่อ ออกไว้เมื่อสิบกว่าปีแล้วนะ เล่มนี้ออกไว้เมื่อปี ห้าห้านะ ห้าห้า สิบเอ็ดปีแล้ว สิบเอ็ดปีแล้ว เป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ หกชั้นอกตลอดนะครับ อ่า ออกไว้นานมาก เล่มนี้ก็เป็น เป็นเล่มที่ภูมิใจอีกหนึ่งเล่มนะฮะ กับ เอ่อ ใบประกาศนะครับ เรามาดูพระกันนะ <coughs> จริงๆพระสมเด็จนะฮะ ถ้าเกิดเราเข้าใจนะ เรามีพื้นฐานแล้วเราเข้าใจเนี่ย ผมว่าเราดูพระได้นะ อยู่ในตู้เซฟนะฮะ ตอนแรกนึกว่าอยู่ที่ธนาคารก็ไป เอ่อ ธนาคารนะ ไปเปิดเซฟ ธนาคารที่ฝากไว้ก็แบงก์กรุงศรีนะ ฝากไว้ฝากตู้ไว้ มาดูอ้าวปรากฏไม่อยู่นะฮะ แต่ยังโชคดีที่องค์อื่นยังอยู่ ก็องค์นี้ก็เอามาถ่ายสตูดิโอเก็บไว้นะฮะ อันนี้พระสมเด็จนะครับ วัดเกศไชโยพิมพ์หกชั้นอกตลอด พระสมเด็จวัดเกศไชโยก็พิมพ์นิยมสุดนะฮะ อย่างที่พี่ๆ เอฟ ซี ทราบกันอยู่ก็เป็นเจ็ดชั้นนิยมนะครับ แล้วรองลงมาก็จะมีหกชั้นนะ อกตลอดอกตันนะฮะ เจ็ดชั้นหูปะบ่านะ มีหลายพิมพ์นะฮะ ศึกษาเนื้อหากันฮะ หลังนี้จะเป็นรอยปีกแยกนะฮะ เนื้อจะเป็นนมข้นหวานเลยนะฮะ เนื้อจะเป็นนมข้นหวานเลย เป็นพระที่ดูง่ายมากๆอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ เนื้อหาจัดจ้านนะฮะ พระผ่านการใช้มาจะทำให้เรามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาดูพระได้ง่ายมากขึ้นนะครับ คือถ้าเราเข้าใจความเก่านะ เข้าใจความเก่า เข้าใจเนื้อหา เข้าใจองค์ประกอบของพระนั้นๆนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่จะไม่ค่อย เอ่อ จำจุดตำหนินะฮะ ในพระเนื้อผง คือจะสังเกตอยู่บ้างนะฮะ จุดบังคับหลายๆจุดเนี่ยผมก็สังเกตอยู่บ้าง แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยผมจะจำพิมพ์ เอ่อ จำพิมพ์ให้แม่น จำพิมพ์ให้แม่น จดจำพิมพ์ จดจำเนื้อหานะครับ และอย่างที่เป็นพระเนื้อผง การเวลาผ่านมานะ ความชื้นจะเกิดการระเหิดออก เมื่อเกิดความระเหิด เอ่อ เกิดการระเหิดออกเนี่ย องค์พระก็จะมีความคมนูนสูงขึ้นนะครับ มีมิติมากขึ้นว่าง่ายๆนะ <coughs> องค์นี้ขออนุญาตไม่เปิดราคานะครับ องค์นี้ไม่ได้เปิดนะฮะ องค์นี้เป็นองค์ครูของผมอีกหนึ่งองค์นะครับ การที่เรามีพระที่มีการการันตีใบรับรองอะผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อย่างผมคนหนึ่งเนี่ยผมก็ใช้ทักษะในการเป็นครูพักรักจำเยอะนะ ไปเช่าพระแล้วก็ขอดูพระองค์อื่นๆนะฮะในตู้นะครับ ดูเนื้อไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานก็ดี หลวงปู่โต๊ะก็ดีสมัยก่อนนะฮะ <coughs> หรือพระเนื้อดินเนื้อผงนะฮะ ผมก็จะดูเนื้อดูพิมพ์ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะฮะ จดจำดูบ่อยๆนะฮะ ดูบ่อยๆปุ๊บมันจะเกิดความเข้าใจโดยหลักการนะฮะ อย่างรอยปริข้างหลังก็จะเกิดจากการยุบตัวหดตัวของความ ความชื้นที่ระเหิดออก เพราะเป็นพระเนื้อผงนะครับ เมื่อมีพระองค์ครูอยู่หนึ่งองค์นะ ผมก็สามารถที่จะดูพระที่มีสเปคเดียวกันได้อยู่นะฮะ อย่างเช่นจุด สีเข้มๆนะฮะ หรือเม็ดมวลสารนะ ผมก็ดู ผมก็จะจดจำ แล้วก็ไปดูกับพระองค์อื่นที่มีอยู่นะครับ สมัยนี้ศึกษาง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะนะ สมัยก่อนนี่ไม่มี YouTube ไม่มี ไลน์ ไม่มีอะไรเลยนะ กว่าจะเป็นพระได้ก็ กว่าจะผ่านเรื่องคำว่าธรรมชาติมาก็ใช้เวลาอยู่หลายปีนะฮะ หลายปีเลย แต่ว่าวันหนึ่งเราผ่านเราก็จะดูพระได้ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือง่ายๆคือเราแยกเกแท้ได้เลยนะครับ <coughs> พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ หกชั้นอกตลอด ไม่ได้นำมาส่องนานนะครับ องค์นี้ <coughs> ก็เลยอยากจะมาลงให้ พี่ๆ เอฟ ซี ได้ศึกษาดูเนื้อหากัน ทุกคนมีโอกาสเจอหมดแหละครับ <coughs> เพียงแต่ว่า เราจะมีโอกาสตรงนั้นที่เรามี เราจะปล่อยผ่านไปหรือจะคว้าไว้ อยู่ที่ความแม่นยำนะ ตรงนั้นอยู่ที่ความแม่นยำ <coughs> อ่าครับ ต่อมาดูองค์ไหนดี โอ้ดู ดู อีกองค์หนึ่งที่ผม ศรัทธานะ องค์นี้ดีกว่า <coughs> องค์นี้เลยฮะ ขุนแผน ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นพระที่ ผมศรัทธาอีกหนึ่งองค์นะ อย่างหลวงปู่ทิมท่านก็ ฉันมังสวิรัตินะฮะ ผมก็ศึกษาประวัติท่านมาเป็น เป็น เป็นพระเกจิองค์แรกเลยนะฮะ ที่ผม อ่านประวัติ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นองค์แรกที่ทำให้ผมเริ่มสนใจพระเครื่องก็ได้นะครับ ด้วยจริยวัตรท่านงดงามนะ ผมอ่านประวัติมา ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมีพระที่เคร่งนะฮะ แล้วก็ สร้างศรัทธาให้กับ มหาชนได้มากขนาดนี้นะ สมัยก่อนก็อ่านประวัติจากหนังสือตีลมุตินะฮะ อันนี้ก็เป็นบล็อกแรกนะครับ ขุนแผนผงพรายกุมาร บอลทองยังติดเต็มๆเลยฮะ มีกระเทาะบ้างตามกาลเวลานะฮะ บางทีพระก็เยอะนะครับ ผมก็นำมาลงนี่ก็ดูก่อนนะครับ ว่าจะนำอะไรมาลงมาให้พี่ๆ เอ่อ รับชมศึกษากันดีนะฮะ องค์นี้ด้านหลังก็ฝังตะกรุดคู่นะฮะ ถือว่าเป็น นิยมสุดเลยนะฮะ มีทั้งตะกรุดคู่ ตะกรุดเดี่ยวนะครับ ไม่มีตะกรุดก็มีนะฮะ บาง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบอลทอง บอลทองนี่ผมว่าคนที่สะสมพระผงพรายกุมารนะ ผมว่าดูบอลทองนะฮะ ก็ ดูได้เลยนะฮะ คือธรรมชาติของบอลทองเก่าๆนะฮะ เคยมีหลังแบบอีกองค์หนึ่งนะ อีกหลังแบบอีกองค์หนึ่งผมก็ ด้วยความที่เราไม่เคยเห็นนะ ผมก็ มีคนชอบมาเช่าต่อ ผมก็ ปล่อยหลุดไปนะฮะ ยอมรับเลยว่าปล่อยหลุดไป ผมดูแล้วผมก็ยัง เสียดายอยู่นะองค์นั้น คือด้านหลังเป็นแบบ เป็นแบบแบบเป็นหลังบุ๋มลงไปเลยนะ ไม่ใช่หลังแบบเหมือนในหนังสือ แต่ว่าเนื้อหาเป็นพระแท้อยู่แล้ว มีพระอยู่ไม่กี่องค์นะที่แบบ มีพี่ๆแบ่งไปนะ สมัยก่อนผมก็ ยังจำได้นะ เสียดายถึงทุกวันนี้ก็จะมีปู่ทวดเตารีดนวะอีกองค์หนึ่งนะฮะ องค์นั้นก็เสียดายเหมือนกัน แต่ก็สมบัติผัดกันชมแหละครับ ใครเป็นเจ้าของเขาก็นำถึงเวลาเขาก็มาเอาไปนะฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับ พระขุนแผนผงไพรกุมาร หลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็มาดู <coughs> พระ ภาคเหนือกันนะฮะ พระภาคเหนือ ด้วยความที่ชอบพระเก่านะ ผมก็เลยจะ มีความสนใจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์หรือว่า พระเก่ากลางเก่ากลางใหม่ โดยเฉพาะ พระเนื้อดินเนื้อผงนะฮะ พระเนื้อชินนี่ก็ชอบนะฮะ เป็น เป็นพระที่ผมมีความ ผมว่าผมถนัดพระเนื้อชินที่สุดนะ หยิบขึ้นมาก็คือเรา เราผ่านมือเยอะมากกว่านะ อะไรที่เราผ่านมือเยอะๆเราก็จะมี มีทักษะในการพิจารณาพระนั้นๆนะครับ องค์นี้พระเปิมลำพูนนะฮะ พระเปิมลำพูน องค์นี้สภาพสวยมากๆเลยนะฮะ ด้านหลังก็มีรอยนิ้วมือนะครับ ยังมีรอยนิ้วมือที่เป็นจุดพิจารณาง่ายๆอีกจุดหนึ่งนะ และสีก็เป็นสีพิกุลนะฮะ สีดอกพิกุลเรืองๆนะครับ เนื้อหาความคมชัดมีองค์ประกอบ ครบนะฮะ หลักการพิจารณาครบ ใบโพคมๆเด้งๆเลยนะครับ ใบโพเนี่ยสำคัญผมว่ามิติของใบโพเนี่ยสำคัญ มันจะไม่แบนเรียบนะ มันจะเหมือนใบโพจริงๆเลยนะฮะ ผมว่า เอ่อ พระ เปิมพระคงนะก็จะสื่อไปถึงพระพุทธเจ้าตอนที่ตรัสรู้นะครับ เพราะว่าท่านตรัสรู้อยู่ ใต้ต้นโพนะฮะ เนื้อดินนวลๆนะครับ พระเปิมลำพูนนะฮะ <coughs> อายุร่วม น่าจะพันสองร้อยปีนะถ้าผมจำไม่ผิดพศ พอๆกับเอ่ออายุการสร้างเหมือนนานเท่ากับพระรอดนะฮะนานเท่ากับพระรอดพูดถึงพระรอดแล้วผมว่าจะนำมาลงเหมือนกันลืมเดี๋ยวผมเอ่อนำมาลงใน อี พี หน้านะฮะพระรอด มีติดรางวัลอยู่นะฮะพระรอด รอใบประกาศอยู่นะฮะหลายๆองค์เลยถ้ามีได้ได้ใบประกาศเนี่ยผมก็จะนำมาลงให้พี่ๆรับชมกันนะฮะ ได้ศึกษากันนะครับ องค์นี้มีใบประกาศนะฮะ พระเปิมลำพูน กู่วัดมหาวันนะครับติดรางวัลที่หนึ่งมานะฮะใบประกาศเยอะมากนะฮะใบประกาศเยอะมาก แล้วก็องค์ต่อมานะฮะมาดูพระผงนะครับมาดูพระผงกัน พระผงวัดปากน้ำนะฮะรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกกับรุ่นสองนะฮะเอ่อจะเล่นหาเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะฮะส่วนใหญ่บางทีเขาก็เรียกรุ่นสองที่ไม่ได้เคลือบชะแลกก็จะเรียกรุ่นสองบางทีบางรุ่นสองบางองค์ก็มีเคลือบชะแลกเหมือนกันนะฮะจนจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเอ่อนักเล่นสมัยเก่าเนี่ยเขาก็จะไม่แยกหนึ่ง หนึ่งกับสองนะเขาก็จะรวมกันเลยเป็นรุ่นหนึ่งนะฮะ รวมกันเป็นรุ่นหนึ่งแล้วก็จะมีรุ่นสามนะฮะรุ่นสามรุ่นสี่ซึ่งรุ่นที่มีค่านิยมสูงสุดก็ต้องเป็นรุ่นหนึ่งอยู่แล้วนะฮะองค์นี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เราเคลือบชะแลกสภาพสวยนะฮะสภาพยังสวยแต่ว่ามีฝุ่นนะฮะมีคราบขี้ยุง เกาะตามผิวพระนะฮะด้วยการที่ว่าพระเนี่ยอยู่บนหิ้งนะฮะผมก็ไม่เคยไปปัดอะไรนะ ได้มาแบบไหนก็เก็บไว้อย่างนั้นนะฮะ วัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับเคลือบชะแลก ตรงนี้ก็เนื้อหาไม่ผ่านการใช้นะแต่ก็มีสัมผัสอยู่บ้างนะฮะ ชะแลกนี่ก็แข็งติดเป็นแผ่นถ้าแกะออกมานี่ก็เนื้อน่าจะหลุดออกมานะฮะ บางองค์ผมเคยเจอพระผงวัดปากน้ำนะฮะเขาก็มีร่องรอยหนูแทะนะฮะมี อะไรไปกัดกินเนื้อผงนะคือด้วยความที่เป็นพระเนื้อผงอะ ถ้ามีหนูมีอะไรไปแท้ผมว่าเป็นจุดบ่งบอกว่าเป็นพระแท้ได้อีกกรณีหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเป็นพระที่ทำทำเก๊ขึ้นมาหรือทำปลอมขึ้นมาเนี่ยผมว่ามีสารเคมีมีสารเคมีผสมอยู่เนี่ยทำให้เอ่อหนูไม่ไม่กัดเพราะหนูมีได้กลิ่นและหนูจมูกดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูก็ดีนะฮะ <coughs> หรือว่าตัวอะไรก็ดีที่ไปกัดกินพวกเอ่อพระเนื้อผงถ้าพี่ๆเพื่อนๆเคยสังเกตเนี่ยก็จะมีพระเนื้อผงที่โดนรอยรอยกัดแท้นะผมว่า อันนั้นอย่าทิ้งนะผมว่ามีโอกาสแท้สูงเลยนะครับ อ่าต่อมานะฮะ <coughs> ต่อมา พระเนื้อดินอันนี้เป็นพระยอดนิยมอีกหนึ่งองค์นะฮะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะฮะ หลวงพ่อปานโสนันโทพิมพ์นกมารวิชัยนะฮะ ท่านก็จัดสร้างไว้หลายพิมพ์นะหลวงพ่อปาน จัดสร้างพิมพ์นิยมสุดก็จะเป็นพิมพ์ไก่นะฮะไก่หางพวงนะฮะห้าเส้นสี่เส้น นะฮะสามเส้นไก่หางรวมนะฮะ องค์นี้ก็จะเป็นหนึ่งพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับเป็นพิมพ์นกพิมพ์นกนี่ก็จะแยกไปหลายพิมพ์ <coughs> นกฐานเขียงนะฮะอย่างนกฐานเขียง นกสายบัวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นนก มารวิชัยถือว่าเป็นพิมพ์ท็อปสุดของนกมารวิชัยเลยนะฮะของพิมพ์นกเลยนะฮะ องค์นี้ก็ติดรางวัลมานะฮะติดรางวัล พิมพ์นกองค์นี้ติดรางวัลที่หนึ่งมานะครับติดรางวัลที่หนึ่งมา พิมพ์นกมารวิชัยนะครับ การพิจารณาพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะฮะเราก็จะดูอย่างผมก็จะดู สังคตินะฮะเส้นสังคติคมคมม้วน เข้าไปในร่องแขนนะฮะผมว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ผมพิจารณาเองที่เหลือแล้วก็ดูพิมพ์นะดูพิมพ์ดูเนื้อหาดูยันนะฮะดูยันดูความคมนะครับ ผงอุดนะฮะ ร่องรอยขอบจากการใช้เนื้อก็จะมีเป็น หลุดไปบ้างนะฮะตามเวลา ผ่านการใช้มาแต่ก็ถือว่ายังน่ารักนะฮะสภาพน่ารัก ผมก็ยังอยู่นะครับ บางองค์นี้ก็เป็นผิวทารกก็มีนะฮะบางองค์ผิวทารกก็มีไว้ผม นำมาลงให้ชมต่อนะฮะ หลายๆสภาพจะได้ดูพระหลากหลายกันนะครับ องค์นี้พิมพ์มารวิชัยนะฮะหลวงพ่อปานโสนันโทนะครับ วัดบางนมโค <coughs> แล้วก็มาดูเนื้อโลหะนะครับองค์นี้เนื้อโลหะ <coughs> หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะฮะเหรียญหล่อข้ามฟากองค์นี้สภาพสวยมากๆเลยนะฮะจมูกปลาจมูกตาปากยังติดชัดอยู่เลยนะครับ เหรียญหล่อข้ามฟากนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย โลหะที่มีการแยกตัวอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นพื้นฐานของพระแท้นะ เป็นเหรียญหล่อที่มีหูในตัวนะฮะ แล้วก็มีร่องรอยการประกบนะครับ ร่องรอยการประกบ รอยตะไบแต่ง รอยก้านชนวน เหมือนเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยที่ได้รับความนิยมกันสูงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกรุ่นสองมีพี่ๆ เอฟ ซี ถามหลายคนเลยนะฮะ เหรียญหล่อหน้าเสือก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ มีพี่ เอฟ ซี ท่าน ท่านหนึ่งนิมนต์ไปหมดเลยนะฮะ ถ้าผมเดี๋ยวผมขอดูพระที่เก็บไว้ก่อนนะ บางองค์ก็มีแต่ว่ายัง ยังไม่ได้นำมาลงนะครับ บางทีเก็บไว้จนจำไม่ได้นะฮะ เก็บไว้จนจำไม่ได้ เยอะมาก <coughs> มีพี่ เอฟ ซี ถามว่าเป็นพระผมเองหมดหรือเปล่า หรือว่าไปยืมเข้ามาของผมเองหมดนะฮะ ของผมเองหมดเลย สะสมไว้นะฮะ ทั้งพระเครื่องเครื่องรางดินชินผงโลหะเก็บไว้นะฮะ ทำให้เราศึกษาพระได้หลากหลายประเภทนะฮะ ด้วยความที่เราชอบพระเก่าแล้วก็อยากจะดูพระเป็นนะ ผมก็เลยสะสมไว้หมดเลยนะฮะ ได้ถูกบ้างแพงบ้างนะฮะ บางองค์มีใบประกาศก็ซื้อแพงนะฮะ บางองค์เราดูไม่เป็นนะฮะ แต่เราอยากได้เราก็ต้องเช่าหาจากคนที่เขาเป็น แล้วก็ต้องยอมเช่าแพงๆก่อน เพื่อจะได้มีองค์ครูนะครับแปลกใจทำไมกล้องไม่ชัด เหรียญหล่อข้ามฟากนะครับ แล้วก็มาดูพระยอดนิยมอีกหนึ่งองค์ <coughs> จอบเล็กนะฮะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หลวงจอบเล็กก็จะสร้างหลายพิมพ์นะ <coughs> จะเราลงรายละเอียดว่าจอบเล็กเนี่ยก็จะมีทั้ง นิ้วกระดกนะฮะ แข้งตรงแข้งติดตาขีดนะครับ องค์นี้พิมพ์แข้งติดนะฮะ แข้งติดดูตรงไหน ดูตรงเท้าหลวงพ่อนะฮะ กับหน้าแข้งตรงจีวรเห็นไหมฮะ อ่าจะเป็นร่องรอยเนื้อที่มาติดกันอยู่ อันนี้เลยเรียกว่าแข้งติดนะครับ แล้วก็จุดตำหนิของถ้าเป็นแข้งติดถ้าผมจำได้ที่ผมจำได้นะก็จะมีตรงขออนุญาตนะครับ แต่ไม่ทุกองค์นะ อย่างองค์นี้จะไม่มี ตรงนี้จะเป็นจะเป็นปากตะขาบเล็กๆนะฮะ แต่ก็ไม่ทุกองค์ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อติดอยู่บางองค์นะฮะ แต่ก็ไม่ทุกองค์นะฮะ จะมีสองจุดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แข้งตัวนี้นะครับ <coughs> แต่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี อ่ะ เอ่อ จดจำพิมพ์ พิมพ์ก็คือรูปขนาดนะฮะ หนึ่งคือขนาด สอง คือ เอ่อ องค์ประกอบแล้วก็ทรงนะฮะ รูปทรงของหลวงพ่อนะฮะ เราดูให้แม่นยำนะ จำให้ติดตานะ ผมว่าดู ดูบ่อยๆนะ ผมว่าจะทำให้เราติดตานะฮะ <coughs> องค์นี้หล่อมาหูปิงจริงๆ มันต้องติดอยู่ด้านหลัง แต่ว่าด้วยการที่เป็นดินไทยประกบนะฮะ และเป็นการหล่อแบบหล่อโบราณนะฮะ ก็เลยมีโอกาสจะคลาดเคลื่อนกันได้ ผมว่าแต่ว่าตรงนี้ผมว่ามันเป็นจุดที่ทำให้เราอะดูง่าย เพราะของเก๊ก็ ถ้าของเก๊ทำเขาก็จะทำให้มันเหมือนนะ เหมือนของเหมือนเหมือนจุดตำหนิอะไรให้มันเหมือน แต่ตรงนี้ของเก๊ทำไม่เหมือนแน่นอน ห่วงที่เข้ามาชน ร่องรอยของการประกบแม่พิมพ์นะ รอยแต่งก้านชนวน เนื้อหาความเก่านี่บ่งบอกอายุเลยนะฮะ ผมว่าเป็นพระที่ดูง่ายมากๆอีกหนึ่งองค์ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ <coughs> พิมพ์แข้งติด ขนาดดูผ่านกล้องผมยังว่า จีวรหลวงพ่อยังเด้งขึ้นมาเลยนะ ผมว่าพระหล่อยังไงอะต้องไม่ตื้นนะ ต้องมีความคม พี่ๆเพื่อนๆสังเกตเลยนะฮะ พระหล่อเนี่ยจะจะต้องมีความคมมีมิตินะ ร่องรอยตะไบเป็นรอยตะไบเก่า เห็นพระแท้บ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นโดยอัตโนมัติ <coughs> แล้วก็มาดูองค์สุดท้ายของ อี พี สามสิบ นะ องค์นี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์ตัดชิด เนื้อเป็นจะเป็นสำริดแล้วนะ คนที่แม่นมากๆเนี่ยผมว่าเขาเห็นแค่รอยตะไบ ใต้ท้องก็ด้านล่างก็ ดูได้แล้วนะครับ เพราะว่าร่องรอยตะไบหลวงปู่สุขนะ รอยตะไบเนี่ยถ้าพี่ๆลองสังเกตดูแคปแคปหน้าจอไว้นะ แล้วลองสังเกตกับของคนท่านอื่นๆนะ หรือดูในหนังสือ จะเห็นรอยตะไบเนี่ยเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะฮะ อันนี้จุดง่ายๆเลยนะ <coughs> คือผมว่าเป็นคนสังเกตรอยตะไบ เพราะว่ามันเป็นคือพระหนึ่งองค์เนี่ยมันจะมีจุดจุดให้เราดูเนี่ยไม่กี่จุดหรอกฮะ แต่ว่าทำไมคนอื่นเขาดูได้เราดูไม่ได้เราต้องดูได้ฮะ เราต้องเราก็เลยต้องเป็นคนช่างสังเกตช่างจดจำ นะฮะ เนี่ย รอยอย่างเงี้ยฮะ รอยตะไบแคปแล้วลองเทียบดูนะ เบอร์เดียวกันเป๊ะ องค์นี้หล่อมาเดือดเดือด ผิวก็ยังมีแบบเออเดือดเดือดหน่อยนะฮะ แต่ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์ ผมให้ผมจะนำพระที่เวลาดูแล้วดูง่ายมาให้พี่ๆรับรับชมกันนะ <coughs> หลวงปู่สุขท่านก็สร้างวัตถุมงคลไว้หลากหลายเลยนะไม่ว่าเป็นเครื่องรางก็ดี พระเครื่องก็ดีนะฮะ เยอะมากนะฮะ แล้วก็เป็นเกจิที่ผมศรัทธามากที่สุดนะฮะ <coughs> หนึ่งท่านเลย หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ ตัดชิด วิธีการสร้างก็หล่อเป็นแผงนะครับ หล่อเป็นแผงมาแล้วก็ใช้ของมีคมตัดนะฮะ ตัดแต่งทีละองค์ บางครั้งก็มีเป็นพิมพ์คู่ก็มีนะ คือเป็นสององค์ติดแล้วก็ใช้ตัดแต่งอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ อี พี นี้ อี พี สามสิบ นะครับ <coughs> ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เอ่อ ถ้าจะขอรูปเพิ่มเติมนะฮะ ทาง ไลน์ก็โทรมาสอบถามหรือว่า เอ่อ ไลน์มาสอบถามได้นะฮะ ก็ยินดีส่งรูปให้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตพี่ๆ เอฟ ซี นะฮะ เอ่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกุ๊กบางแคนะครับ ได้มีกำลังใจนะฮะ ในการทำคลิป เรื่อยๆนะฮะ คือสมัยก่อนเนี่ยไม่มี YouTube ให้ดูนะฮะ การที่เราจะศึกษาพระเครื่องเนี่ยมันก็เป็นการยาก ยิ่งถ้าเราเนี่ยไม่ได้อยู่อยู่ในกลุ่มที่เขาเล่นหรืออยู่ในสถานที่ที่มีพระเครื่องให้เราดูบ่อยๆนะ ผมว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่มีโอกาสเข้าถึงสิ่งเหล่านี้นะ อย่างสมัยก่อนผมก็ขออนุญาตเวลาพี่สักสองนาทีนะ เดี๋ยวเล่าขอเล่านิดนึง คือสมัยก่อนเนี่ยผมก็ ไม่ ไม่ไม่ไม่มีทุนทรัพย์นะ ไม่มีทุนทรัพย์แล้วก็กว่าจะได้พระที่เราอยากได้สักองค์นึงเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร แต่ด้วยการที่ว่าเรามี มีโอกาสได้เข้าไป เอ่อบ้านลูกค้าหรือว่ามีโอกาสได้ดูของคนที่เขามีนะฮะ เราส่องบ่อยๆนะฮะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนมีเพื่อนที่สะสมพระเครื่องหรือว่ามีใครที่มีนะผมว่าแล้วเรารู้ว่าของเขาแท้แน่นอนเนี่ยส่องบ่อยๆนะฮะ จดจำธรรมชาติ ดูเนื้อหานะฮะ ดู ขอเขาดูถ้าอยู่สนิทกันนะวันเว้นวันหรือทุกวันได้ยิ่งดีนะ ดูเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยววันนึงเนี่ยมันเหมือนเรารับมีดนะฮะ มีดเราก็จะคม ถ้าเราไปเจอไปเจอทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมดนะที่จะไปเจอ <coughs> พระสำคัญสำคัญหรือพระที่ วงการเล่นหาหรือว่าเป็นพระที่เราศึกษาแล้วเราชอบ วันหนึ่งเรามีโอกาสเจอเราจะได้ไม่พลาดโอกาสตรงนั้นนะครับ กราบขอบพระคุณนะฮะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะ อี พี หน้านะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ